อากาศเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผม สวัสดีเน่งเน่ง เน่งเน่งทำอะไร หัวแดงหัวแดง
แจ็ครูท
เดี๋ยวนะครับ สวัสดีคุณยศ
สวัสดีครับ
นั่งทำอะไรครับ
ดังรอแสดงเนาะ
ทำไมพวกเราไม่เข้าฉากแรกครับ
ก็คุณเลย
อ้าวเพราะผมนะครับนู่น ช้าเพราะคนนู้น นะไอ้เกงแดงอยู่ไหนจ่าดับเกงแดงอยู่ไหน
เอาจาดับ
นี่จ่าดับเกงแดงนี่จ่าดับเกงแดงนะครับผม ไม่ใช่อะไรผมรอมันกินในนั้นอ่ะรอมันกินอะไรนะเอามอวะ
กูไม่ได้กินอีกบ่
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมอ เออโอ้ย ผมลืมน้ำแข็งใสไปแล้ว
มึงกินกล้ากินดีขนาดนี้มึงจะไม่มีทางผอมหรอก
ใช่อยากจะลดความอ้วนแต่ไม่หยุดกินสักทีนะครับผม
เตะบอล1 ชั่วโมงกิน3 ชั่วโมงเนาะ
ใช่เตะบอลนะครับอะไรนะครับผมเตะบอล1 ชั่วโมงกิน3 ชั่วโมง
กิน 3 ชั่วโมง
โอ้เห็นผม
ธรรมดา
เขาบอกว่าเขาจะเอาผมไอดอลนะครับในการลดน้ำหนักนะครับผมแต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้นะครับผม
อย่าเลยพอกันเลย พอกัน
อะไรนะครับผม
พอกัน
ผมก็ลดเหมือนกันนะคุณ คุณบอก
ไปเลยช้างเราไม่เป็นช้างสวยงามโลกสวยเว้ยจึ๊ก
นี่นะ นี่นะครับผม นี่มากินหญ้านะครับหญ้าแถวนี้ก็เราไม่ได้เดินมาหลายวันแล้วเนาะ
ผมเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ
หลายอาทิตย์แล้วนะครับหลายอาทิตย์ก็หญ้าขึ้นสวยนะครับพวกเราก็มากินกันนะครับผมนะ ก็เป็น เยอะเกินนะดูสลามปุกพอนวัดรูปยงเราเคยจี นี่ก็เผลอไม่ได้นะครับจะไปอย่างเดียวเลย ฉากแรกนะครับเราเข้าไม่ทันนะครับแล้วก็มายืนกินหญ้ากันตรงนี้เลยครับ ลูกเชือกลูกเชือกลูกเชือกจะพึ่งไปลูกเชือก ถอนแล้วถอนให้เลย พี่ยอดกลัวคนถอนหญ้านะครับผม อันนั้นเขาเรียกว่าต้นอะไรคุณจำได้ไหมนั่น อะไรเอา คุณต้นจำได้นะครับต้นบานไม่รู้โรยป่านี่ครับผม โอ้ใช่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  นี่นะครับยังกินหญ้าก่อนนะครับสบายๆครับผมวันนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมฟังเสียงซาวก่อนนะครับ อุ้ยแจงมันสั่นไหมแจง พอดีว่าฝั่งทางนู้นนะครับเขามีงานก่อสร้างถนนนะครับ อุ้ยรถบดนะครับนี่น่าจะเป็นรถบดถนนอ่ะสั่นเลยเนี่ยสั่น แผ่นดินไหวเลยนะครับนี่ แจงได้ยินไหมลูก เมื่อเช้าก็นี่นะครับล่องลอยนะครับใช่ไหม ล่องลอยนะครับ นี่ สวยลื่นนะครับสวยลื่นนะครับผม นี่นะครับผม อะไรนะเขาไม่วาดรูปเหรอ อุ้ยแขกเยอะเขาวาดเหมือนเดิมนั่นแหละมา เขาปาลูกโป่งอยู่เดี๋ยวเขาก็วาดรูป มาเอ้ยช่วยกันฉีดแป๊บเดียว นี่นะครับผมจ่าดับเกงแดงนะครับผม นี่
มายอดมา
จ่าดับเกงแดงนะครับผม นี่นะครับ แจงได้ยินเสียงรถบดถนนไหมแจง ดูสิพื้นมันสะเทือนคุณต้นพื้นสะเทือนไหมครับผม มันสั่นๆไหม ฮะคุณ สั่นใช่ไหม
ฉันอยากจะกวาด
อ๋อสั่นยาขาวเหรอไม่ได้ไม่ได้ คุณเลิกแล้วคุณเลิกแล้วคุณเลิกข่าวแล้วนี่แจงขาวทุกวันนะเนี่ย นี่ทักทายครับทักทายพี่น้องนะครับผม
ไก่งงเอาพี่แปะแล้ว ไก่งงแล้ว
ไปเดินไปนะครับผม นี่ครับหญ้าเยอะนะครับพวกเราไม่ได้มาตั้ง1 ถึง 2 อาทิตย์นะครับผม ผมก็ประมาณ20 วันนะครับที่ไม่ได้มาลาแสดงนะครับผม หญ้าขึ้นสวยๆนะครับต้นไม้ก็ดูผลิใบเยอะเลยนะครับผม โอ้ยเยอะปะ เราจะไปลงทางไหนดีแจง มันได้ดักข้างตัว ไปครับผมวันนี้ทำไมเน่งเน่งเงียบจังเลยเน่งเน่งกินข้าวหรือยังคะ เน่งเน่งกินข้าวกับอะไรคะเน่งเน่ง วันนี้เน่งกินข้าวกับส้มตำนะครับเอา มา เดี๋ยวแบ่งกันไปลงฝั่งละสองนะ ฝั่งละสองเชือกนะครับผมแบ่งไปลงกันนะครับ ในวันนี้ก็ ตอนออกมาตอนนี้ก็ครึมๆนะครับผมแจงไม่แย่งสายยางกินน้ำเลยแจงเร็วๆพอดีว่าเรารีบนะครับเรารีบนะครับผม กิ่งแดงนะครับ ก็ทำอะไรกันพวกเขาทางโน้นนะ โอ้ใส่ถุงเท้าสีขาวด้วยนะครับจุ๊บแจง ถอยมาถอยมา ถอย ถอยมา นี่มับนี่ รู้ไหมครับผมแจงไม่รู้จักคิวแล้วนะครับผม นี่พี่ยอดกินน้ำดูยึงสายยางออกจากปากเลยนะครับผม ของแท้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวให้น้องจึ๊กฉีดให้นะครับ เลอ เป็นยังไง พวกเขาอยู่ทางนู้นนะครับผม นำโชคกับควานต้นนะครับแล้วก็เน่งๆกับพี่สุพจน์นะครับผม นี่นะครับ เฮ้ยไปดึงต้นไม้เขาต้นไม้นั่น ดึงต้นไม้เขาแล้วนั่น ลูดไปเลยนะครับผมโอ้ยมีแปลงขัดด้วยครับผม นี่นะครับผมช้างไม่ถูแต่ควานถูเองก็ได้นะครับผม นี่เยี่ยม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  นี่ครับผมดูนำโชคขัดนะครับผม ดูพลายต้นขัดนะครับพลายต้นขัดให้นำโชคนะครับผม นี่นะครับดูสิครับ คุณไปเอาแปลงมาจากไหนนั่น นี่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเราบ้างนะครับผม จกขี่ไม่ใช่แค่แป๊บละจกขี่เอ้าแป๊บเดียวเล่นโคลนแล้วนะครับผมจกอุ้ย อุ้ย เอาแจงปะ ถอย ถอยเลยถอย มา มา แดงหมดเลยนั่นมา <coughs> เอ้ยเอาฝั่งนี้ด้วยโอ้ย มันแดงหมดแล้วแจง ตอนนี้เขาเข้าฉากวาดรูปอยู่นะครับผม เดี๋ยวพวกเราไปหมุนห่วงเลยนะ จกจก เอามา มันเป็นอย่างไรเหรอนี่ ฮะมา มา มันเกิดแบบหน้ามา คาดว่า15 นาฬิกานะครับผมฝนจะตกนะครับ อ่ะ พยากรณ์อากาศผมไม่เคยถูกสักวันเลยนะครับผม มาถอย แต่วันนี้ร้อนมากจริงๆนะครับวันนี้ ชนกับพี่ยอดไปแล้วนะครับ ให้จ่าดับอาบน้ำให้นะครับผม จ่าดับคาแคร์นะครับผม
ต่อยอดไอ้
ถอยถอยถอยมา
โอ้ย เราง่ายเสียปล่อยดาวใหม่
ถอยมา เรายังไม่เสร็จเลยถอยมา มาแจ้งมา ถอยมา
ไปยอด
มาเฮ้ยเจ๊กตึกชิดทำไมวะขี่ ชิดไหม จะได้ไปปวดพวกเขาทางนู้นบ้าง ไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวไปทางนู้นต่อ นี่พี่ยอดอาบน้ำนะครับอาบให้เราเสร็จเดี๋ยวผมเราจะไปให้คุณต้นอาบให้อีกนะครับผม ไป รีบเลยลูก รีบอีกไหม ดมดม ดมถ่ายใครเนาะนี่ ไปอีก ยังโทรไปยังโทร จกยังโทรไปทางโน้นเด้อ เออไป เอ๊ะหนูจะไปไหนนี่ นี่ จะไปทางไหนจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวา ฮะ จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาครับ ไปทุไปให้ควานต้นขันหน้าหน่อยเร็วเดินไป หัวหน้าขันหน้าให้หน่อยครับหัวหน้า ไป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  ไป ไปไปไปกวนเขาต่อ เดี๋ยวจะ มีจอดดูรอยลื่นนะครับจุ๊บแจงลื่นตรงนี้เลยครับเมื่อเช้า โอเค นี่แจงลื่นตรงนี้นะครับผม มากินหญ้าแถวนี้นะครับ อันเปิดดอกตันแล้วได้เนี่ย ไป ให้เน่งๆฉีดให้อีกนิดหน่อยไปฉีดมันนึกกี่พี่ เดินชิวเลยนะครับผมวันนี้นี่หญ้าตรงนี้สูงนะครับผมสูง จีน่าเทินกี่ อ๋อ
เรียนเต็มหลังแล้ว
มา อ๋อ มันยืนกินหญ้าตรงนี้ต่อนะครับผม ก็เขาวาดรูปกันอยู่นะครับเขาวาดรูปกันอยู่ก็ เราก็มากินหญ้ารอนะครับนี่เป็นห้องน้ำที่ผมชอบมาเข้านะครับผม นี่ถูต้นไม้นะครับผม ก็วันนี้ครึ้มนะครับครึ้มบ่อยมากเลยนะครับวันนี้ พี่ยอดอยู่ทางโน้นนะครับ น้องจีดุง ใช่ ถอย เน่งเชียวเนอะโอ้ยมาเดาเท่าแล้วหรือเปล่ากี่ ฮะ เรื่องมาเดานาดูหน่อย เติมพลังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูจ่าดับนะครับผม ยัก จ่าดับโบกมือหน่อยจ่าดับ จ่าดับโบกมือหน่อยโบกมือโอ้ยเก็บพุงหน่อยโลกเก็บพุงหน่อย เก็บพุงหน่อยเก็บพุง ใต้พุงไปเนอะเกโอ้ย เมื่อกี้ที่เรามาสายก็เพราะว่าจ่าดับเขาหิวน้ำแข็งใสนะครับผม จ่าดับเขาหิวน้ำแข็งใสนะครับ เราก็เลยต้องรอนะครับ ถอย ไปแล้วหรือเปล่า จีน่ากี่เจ็บลงจีน่า ฮะ เดี๋ยวเราไปดูเขาแจ๊บลงก่อนนะครับ ทำไมเขาสั่งง่ายยังเลยนะครับผมให้แจ๊บลงไงคุณ ปลอไปว่าอะไรครับ ปลอแบบหัว <laughs> อย่างนี้นะ อ๋อ หัวนะครับผม รับตอนว่าอะไรครับผม ฮะ หูอ๋อ รับตอนเลยว่าหูนะครับผมทำไมอันนี้แดงยังเลยครับให้ผมหน่อย อุ้ยไปเล่นดินแดงมานะครับผม เดี๋ยวเขาขัดเพราะว่าเราแซวเขาเมื่อเช้านะครับว่าช้างเขาขี้ไคลเยอะนะครับ มาวันนี้เขาก็เลยเตรียมแปรงมาขัดช้างอย่างดีเลยนะครับผม เน่งๆมาเจ๊ดูกันด้วยเนี่ย เสียงขัดนะครับกวัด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 
เดี๋ยวออกดีครับดับไปเลย
เนี่ย นี่นะครับผมขัดออกดีมากเลยนะครับผม
ตามภูเขา
ดำกว่าเขาว่าอะไรโชค โชคอะไรโชค
ถอยถอย
ฮะอะไรนี่เองจะมาโชว์ขนาดน้อยๆของเองวะนี่ฮะ
ถอยถอย ถอยถอย
เน่งเชื่อตอนนั้นนะเชื่อใจไม่พี่ เอา อ่ะขอบคุณเดี๋ยวเราไปหมุนห่วงกันต่อนะครับผมขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมคุณต้น บ๊ายบายบ๊ายบายคุณต้นบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเน่งๆ บ๊ายบายจ่าดับ จ่าดับบ๊ายบาย ฮะหูดับอีกอุ้ย